วัสดีครับ วันนี้เรามาทำความรู้จักกับตัว CreDes กันนะครับ ซึ่งจะเป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดที่ช่วยให้ AI ใช้เหตุผลได้ดีขึ้นกว่าที่เป็นนะครับ โดย CreDes คืออะไรนะครับ ง่ายๆเนี่ยมันก็จะเป็น framework เนี่ยที่ช่วยให้โมเดลภาษาขนาดใหญ่หรือว่าตัว LLM เนี่ยใช้เหตุผลได้ดีขึ้น โดยเฉพาะในการแก้ปัญหาที่มีความซับซ้อน และจะต้องคิดเองหลายขั้นตอนนะครับ วิธีการทำงานเป็นยังไงบ้างนะครับ ขั้นตอนที่1เนี่ยก็จะเป็นการใช้กลไก CRE หรือที่มีชื่อว่า Causal Relationship Enhancement นะครับ เพื่อให้แต่ละขั้นตอนเนี่ยมีการคิดมีเหตุผลที่ถูกต้องมากขึ้น ขั้นตอนที่ 2 ก็จะใช้วิธีการ DES หรือว่า Dual End Searching นะครับในการค้นหาคำตอบทั้งจุดเริ่มต้นและจุดสุดท้ายพร้อมๆกันนะครับ ขั้นตอนที่3เนี่ยก็จะมีการรวม 2 เทคนิคนี้เข้าด้วยกันนะครับทำให้ AI เนี่ยสามารถที่จะคิดหลายขั้นตอนพร้อมกันได้เลยโอ้โหสุดยอดมากครับก็มีทั้งคิดทีละขั้นตอนแล้วก็คิดตั้งแต่จุดเริ่มต้นและจุดท้ายพร้อมกันนะครับสามารถแก้ปัญหาการหลอนของ AI ด้วยนะครับก็คือการที่มันคิดเหตุผลแบบผิดๆถูกๆได้ด้วย แล้ว CreDes มีข้อดียังไงบ้างนะครับ 1. ก็จะทำให้ AI สามารถมีความคิดที่แม่นยำมากขึ้น โดยเฉพาะปัญหาที่มีความซับซ้อนนะครับ 2. สามารถประหยัดเวลาในการคิดนะครับ เพราะว่าสามารถคิดหลายขั้นตอนพร้อมกันได้ 3. ลดโอกาสที่ AI จะคิดผิดจริงๆ หรือว่ามีการหลงทางนะครับ หรือว่าอาการหลอนนั่นเอง 4. สามารถทำงานได้ดีกว่าวิธีอื่นที่มีอยู่ในปัจจุบันนะครับ โดยนักวิจัยได้ทำการทดสอบ CreDes นะครับในหลายสถานการณ์จำลองนะครับ และผลลัพธ์ก็ออกมาดีมากๆเลยนะครับ และนี่ก็เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของ CreDes เท่านั้นนะครับ ในอนาคตเนี่ยเราอาจจะได้เห็น AI ที่มีความสามารถในการคิดและใช้เหตุผลที่ซับซ้อนมากขึ้นเรื่อยๆ ก็คือมันจะฉลาดมากกว่าเดิมมากๆนั่นเองครับ ในส่วนของเทคโนโลยีต่อมานะครับ เราจะมาพูดถึงตัว LLM Psychology นะครับ หรือว่าเป็นจิตวิทยาของโมเดลภาษาขนาดใหญ่ ซึ่งเจ้าตัว LLM Psychology เนี่ยมันคืออะไรนะครับ ง่ายๆก็คือมันจะเป็นการใช้วิธีการทางจิตวิทยานะครับ มาศึกษาว่า AI เนี่ยที่เก่งภาษาอย่าง ChatGPT หรือว่า Llama เนี่ยมีความคิดและก็การทำงานยังไงนะครับ วิธีการที่นักวิจัยใช้เนี่ยมีความน่าสนใจมากนะครับ คือพวกเขาเนี่ยได้ใช้เทคนิคที่ชื่อว่า Typoglycemia ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่มนุษย์เนี่ยสามารถที่จะอ่านข้อความที่ตัวอักษรสลับกันได้นะครับ แล้วลองให้ AI เนี่ยทำแบบฝึกหัดแบบเดียวกันเลยนะฮะ ซึ่งผลการทดลองออกมาค่อนข้างน่าทึ่งมากนะครับ ก็คือ AI เนี่ยสามารถแสดงพฤติกรรมคล้ายมนุษย์ได้นะครับ เช่น ใช้เวลาและทรัพยากรมากขึ้นในการอ่าน เช่น ใช้เวลาทรัพยากรมากขึ้นเมื่ออ่านข้อความที่มีความยากขึ้น และงานที่ต้องใช้ตรรกะซับซ้อนเช่นคณิตศาสตร์เนี่ยก็จะยากขึ้นเมื่อข้อความถูกสลับที่กัน แล้วก็มีเรื่องที่น่าแปลกใจก็คือบางครั้ง AI เนี่ยสามารถทำงานได้ดีขึ้นนะครับเมื่อข้อความต่างๆมันสลับที่กันด้วย โอ้ประหลาดจริงๆนะครับ ทีนี้เนี่ยคำถามใหญ่ก็คือ AI เหล่านี้เนี่ยมันเริ่มคิดเหมือนมนุษย์แล้วจริง ๆ หรือเปล่าคำตอบก็คือไม่ใช่ครับ จากกระบวนการวิเคราะห์เชิงลึกเนี่ยนักวิจัยพบว่า AI เหล่านี้เนี่ยยังคงทำงานแบบอิงข้อมูลแบบสถิติเป็นหลักนะ ไม่ได้มีกระบวนการคิดแบบมนุษย์จริงๆ และที่มันน่าสนใจก็คือ AI แต่ละตัวเนี่ยจะมีรูปแบบการคิดที่เป็นเอกลักษณ์และคงเส้นคงวา คล้ายกับที่มนุษย์แต่ละคนเนี่ยมีวิธีคิดในแบบฉบับของตัวเองไม่เหมือนกันนะครับ สุดท้ายนี้เนี่ยการศึกษาแบบ LLM Psychology เนี่ยก็ไม่ได้เพียงแต่เป็นตัวช่วยทำให้เราเข้าใจ AI มากขึ้นนะครับ แต่ว่ายังเป็นการเปิดทางให้เราเนี่ยสามารถที่จะพัฒนา AI ที่ฉลาดขึ้นและเข้าใจมนุษย์มากขึ้นได้อีกในอนาคต โอ้โหแค่นี้ยังเก่งไม่พออีกเหรอเนี่ย